ราตรีสวัสดิ์ครับผมคุณผู้ชมโอเคหายไปกันไปนานนะครับกับ NieR:Automata นะฮะ วันนี้ part สามกันแล้วนะครับไปลุยกันเลย ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกันใน part นี้บ้างนะครับ วู้ฮู้ ไหนมาดูที่ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมผู้ชมเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะเออ โอเค เราไปลุยกันดีกว่า ไม่รู้ว่าไปทางไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนเนาะ โอเคสำรวจไอ้ ทางนี้ไม่น่าเอ้ยทางนี้ไปได้นี่ ใช่ไหม ทางนี้ไปได้ทุกคน หรือเปล่า ไปได้
地上からのルートは
ไปได้อยู่ได้อยู่
封鎖されているみたいですね。地下から行けないか調べてみましょう。
ต้องลงต้องลง โอเค เหมือนจะลงมาใต้ดินนะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เราอยู่ในใต้ดินครับครั้งแรกนะฮะ
ねえ、トゥービー。砂漠にいた機械生命体、見た目は完全にアンドロイドと同じでしたね。
確かに。
僕らアンドロイドは
นายบอกว่า
創造主たる人間の姿を模して作られてるけど、
หุ่นยนต์ที่ Android <laughs> หุ่นยนต์ที่ Android
機械生命体は
Android ที่ทะเลทรายเนี่ยเหมือนเขามีชีวิตกันเลยนะเขาพูดกันได้ด้วย
どうして僕らの姿を真似するんでしょうか。
ไม่รู้ว่าสร้างมาด้วยวิธีไหนหรือว่าผลิตยังไง
考えてもわからないことに時間を割くのは無駄。
そうですね。
อืม ตอนนี้ทูบีก็เลยบอกว่า เราสงสัยตอนนี้ไปก็คงไม่ได้รู้เรื่องอะไรไปมากกว่านี้หรอก ก็คือตอนที่แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าคนดูชมตูใจอะไรมาก็คือ เราเนี่ยได้ไปเมืองทะเลทรายมานะแล้วก็ได้ไปสู้กับบอสนะครับผมเป็นบอสที่แบบว่ามันเหมือนเอเลี่ยนอะคุณผู้ชม นั่นแหละ แล้วเราก็ฆ่าไม่ตายครับผมจนสุดท้ายเราต้องหนีมานะอืม เพราะว่ามันแยกร่างได้ไง <laughs> ไอเราก็ ไม่ไหวไง เดี๋ยวเรารอรอเราฟาร์มให้มันโหดกว่านี้ก่อน กระโดดแบบลิง <laughs> เฮ้ยทูวีโคตรหิวเฮ้ยมันเฮ้ยเหมือนตรงนี้ผมอยู่ในป่าคุณผู้ชม เอาจริงๆนะตั้งแต่ผมเล่นมานะผมผมไม่เคยเล่นมาถึงตรงนี้มาก่อนเลยโคตรตื่นเต้น เฮ้ยพื้นที่ใหม่ สุดยอดแฮะ ว้าว สวยมาก หุ่นยนต์เต็มเลยหวังว่าเราจะไม่ได้ฆ่าหุ่นยนต์พวกนี้นะ ไม่น่า <laughs> เฮ้ยเมืองสวยอะ ว้าวเป็นรูปหัวใจนะตรงกลางนะหรือว่าเป็นรูปปอดวะ Amusement Park นะครับผมสวนสนุกเวหา งง หรือว่าเราไม่ควรตีเขาอะ เฮ้ย โคตรสวยงามคุณผู้ชมแล้วแถมเขาเป็นมิตรกันด้วยนะ พระเจ้าช่วย แล้วเพลงเพราะมากประเด็นน่ะผมชอบมากเลยตรงเนี้ย คุยได้ไหมอ่ะ อืมมัน เมืองที่ มีหุ่นยนต์อุดมสมบูรณ์เฉยเลย โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบน เพื่อไปหาจุดมุ่งหมายของเราเนาะ เฮ้ยของเต็มเลย ใช่ไหมอะ <laughs> เฮ้ยมี shop ด้วย มีมี shop ด้วยคุณผู้ชม ขออนุญาตซนหนึ่งที นะครับ ไม่น่ามีอะไรตรงเนี้ย ไม่มีก็บ้าแล้ว ยาเล็กหนึ่งขวด <laughs> โอเค ว้าว สวยมากคุณผู้ชม อุ้ย อืมอลังการมาก อลังการงานสร้างสุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คผมต้องเช็คกันเข้าทุกทุกซอกทุกมุม ไม่งั้นมันไม่ได้นะ ตอนนี้เหมือนจะมีซอกอีกซอกหนึ่งอยู่นะในแมปผมเห็น เก็บของให้หมด เขาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะ Family อ่ะ อืม มันยังไงทางเขา
この通路はどこに繋がっているんだろう。
หัวหน้าใหญ่เขาอยู่ตรงไหนกันนะ จริง ที่นี่ต้องบอกเลยว่ารุ่งเรืองกว่าเอ่อที่ทะเลทรายอีกนะผมบอกให้ อืม ว้าว ดูนี่สิ
レジスタンスの反応はあの建物の方向から発信されています。
เหมือนกลุ่ม Resistance เนี่ยบอกว่าให้เรามา หา สิ่งก่อสร้างตรงนี้นะครับ นี่ไงที่ save หรอ ว้าว นี่ไง เราต้อง โดดไปแน่เลย แถวบ้านผมเรียกปลากัว อย่างนี้ปะ อันนี้ไง ใช่ด้วย ต้องหาทางอื่นเข้าก็คือทางนี้นั่นเอง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห นายเอ็กกับผมบอกกระโดดโคตรพิวผมบอกให้ นี่แน่ เรียบร้อย โอเคเรามาอีกฟากแล้ว กว่าจะมาได้นะ ลุงว่าไงครับ หุ่นตัวตลก ทางข้างหน้ามันอันตรายนะ เพราะว่ามันพัง ระวังตัวด้วย รับทราบครับ บ้านนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ไป เฮ้ย มาเต้นกัน มาเล่นกัน อยู่รถถังเหรอ มาเล่นกันเถอะ มาร้องเพลงกันเถอะ รถถังเอ้ยยิงผมนะ
これだけ大型の武装した機械生命体。
เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์รถถังนะครับ
見逃すと後でまずいことになりそうです。
ถ้าเราออกจากที่นี่ไม่ทันเราต้องเสียใจแน่เลย
倒しておきましょう。
<laughs> เสียใจอะไรนายเอ็ด เจ้าก็ว่าไป มีทางไหนไหมครับ นี่เลาะไปได้ไหม ไม่ได้ เหมือนว่าเราต้องใช้รถถังหรือเปล่าอย่างเงี้ย คุยกัน พี่ครับ เอารถถังมาเปิดทางให้ผมได้ไหมครับ ว้าย จะบดผมเหรอ นี่ไง นี่ไงทางไปกูไปไหนเนี่ย โอเคเราเจอทางแล้วคุณผู้ชม ขออนุญาตดูล่างนะเพื่อน หูดาบคนนี้เท่จัง โอเคเจอทางเรียบร้อย
あの戦車、放っておいていいんですか？
คุณคิดว่าจะปล่อยรถถังไปอย่างนั้นจริงๆเหรอ
害がないなら戦うのは時間の無駄。
สู้ไปก็เสียเวลาเปล่าจริงอันนี้จริงอย่างที่ทูบีบอก สู้สู้ไม่ไหวด้วย ผมไม่อยากเหนื่อย <laughs> ผมไม่อยากเหนื่อย ถ้าเป็นไปได้จะชุบชีวิตให้หมดทุกคนเลยนะ อ่ารถไฟมาแล้ว
何これ。
回答。人類が建造した遊具。レール上を高速で移動し、
ไปดิ
スリルを体感するもの。絶叫マシンとも呼ばれていた。
人間って変な生き物なんだな。
มนุษย์นี่เป็นสิ่งอะไรที่แปลกจริงเลยนะไหนบอกเฮ้ยแล้วเรายืน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมเราจะทำได้ไงอ่ะ
ところでツービー。
何？
僕のことをよく知る親しい人は、僕のことをナインズって呼ぶんです。
คนที่รู้จักเราดีเหมือนจะชื่อว่าไนส์นะครับผม
そろそろツービーもどうですか？
ทูบีคิดว่าไงเหรอครับ
何？
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
だから、ナインズって呼んでくれていいんでしょ？
เกี่ยวกับเอ้าเฮียเป็ด เกี่ยวกับคนที่ชื่อนาย ไม่ได้จะสู้เลยนะ
まだいい。
そうです。
คิดว่านายเป็นคนที่ดี อยู่แล้ว โอ้ยอย่าตีได้ไหมอะ ทำไมถึงมีศัตรูมาตีเราอะ มาดีนะ อืม กินยาแบบ อุ้ย เฮ้ยเราเราใช้หมัดทำไมวะ แย่แล้วแย่แล้ว อ่ะแล้วเราอยู่ไหนอะเราอยู่นี่ อืมกินยาอีไปเลย ยาอี เฮ้ยนี่แน่
報告。この部屋の下にレジスタンスの反応多数。
ตรงนี้เป็น ที่ที่ Resistance บอกเหรอที่ที่กลุ่ม Resistance บอก เดี๋ยวขออนุญาต repair ให้หมดทุกคนนะ เพื่อนๆเราทั้งหมด ไม่รู้ repair ได้อะไรแต่ว่า จะพยายาม ทำให้หมดทุกคนนะ โอเค ได้ตังค์มาด้วยแล้วก็ได้ตีแรงมานะครับผมโอเคเราไปกันดีกว่า ตามมาพวก เดี๋ยวฉันจะพานายไป ฉันจะพาเธอ ไป โอ้โห มาแล้ว กลุ่มคนหัวขาว แต่ไม่ใช่คานิกินนะ What เอ้ย หุ่นเชิดเหรอ พับเป็ด What บอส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  เฮ้ย อลังการอีกแล้ว
これ、こんな形の機械生命体、記録にありません。
บอสเหรอ ใช่ไหม ดาบอยู่ไหนอะ ชิบหายแล้ว อ้าว บอสทุกคน ดาบผมไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง weapon set เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคดาบมาละ มันต้อง spawn ก่อน โอเคหลบอันนี้หลบ โอ้ย ขออนุญาตในความปุ่มไม่ดี มาแล้ววะ ตีรัวอืมวิ่ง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  โอเคตีข้างหลัง เข้าข้างหลัง อุ้ยตีไม่เข้าเลยอ่ะโอ้ย เออเออ ยิงมันลูก อะไรอ่ะโอ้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  อุ้ย โอ้โหแรงมาก ไม่จะตายแล้ว โอเคกินยา เออ ขออภัยในความไม่สะดวก เอ้ย ทำไมมันตียากตีเย็นจังวะ อืมอืมอืม โดนโดน โดนช็อตนี้โดน โดน <coughs> ใส่ damage จากข้างหลัง ใส่ damage จากข้างหลัง เข้าเข้าจากข้างหลัง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ damage เข้าแล้วเออ ตีไป ตีไป ดาบที่เราซื้อมาใหม่บอกเลยว่าของโคตรดี ลองดาบแรกมั้ง ดาบแรกดีกว่าดาบแรกเราอัพมันตั้งเยอะ เออเออเออ อืมอืมอืม damage เสริมจะตายแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอด โอเค เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนปุ่มแล้วปุ่มฮิวแม่งกดยากมาก เอ้ยอะไร โดนแฮกเฉย ยิงไงอะ ต้องยิงเหรอ เอาขี้ขวายิง ยิงกับตัวอะไรวะพวกคุณผู้ชม อ๋อกดค้างเหรออ๋อขี้ขวาค้าง อ๋อปุ่มสองข้างเลยโอเคเอายิงให้หมดโอเคโดนแฮกตอนนี้โดนแฮก โอเคครับ โอเค hacking complete
からのハッキングです。電脳内でダメージを受けると機体に不具合が生じるから気をつけて。
ตอนนี้โดนแฮ็กระวังตัวด้วยนะ ทำไมนายเอ็ดเดินถลุยเลยอะ โอ้ย ทวี มีระบบแฮ็กแบบบลูทูธด้วย สวยงาม ฉันต้องเป็น สิ่งที่สวยงามที่สุด อันนี้เหมือนจะเป็นซากศพ ศพหุ่นยนต์ด้วยนะ ว้า ไอ้บ้านี่ แกทำอะไรของแกลงไป
アンドロイドの死体を再利用して攻撃してきてる。
いや、これは
ต้องช่วยเหรอ
ブラックボックス信号が確認されています。
ไม่ไม่ไม่
生きたまま
เราต้องทำลายตอนนี้น่าจะช่วยไม่ทันแล้วล่ะ
兵器に改造されてるんです。
หูข้างบนเต็มเลยนะ
すぐに終わらせる。
แย่แล้วแย่แล้วมันกำลังให้พลังอยู่นี่หว่า เร็วๆนะเอสเร็วเร็วเร็วเฮ้ย ยิงไปด้วยวิ่งไม่ทันละ อืม โอเคเคลียร์หมดเคลียร์หมด รีบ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  อืมอืม มันกำลังดูดพลังเฮ้ย โดนแฮกเฉย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ โอ้ยโอ้ยขึ้นพลังขึ้นพลัง หลบไม่ทันเมื่อกี้ มันก็โดดหลบโอเค โอ้ยากอะยากอะยากอะ โอเคโอเคโอเค ยากแต่พอได้อยู่ อืมอืม เออ เออ บอสเหรออืม
敵のハッキングパターンの解析が進みました。僕は相手に逆ハッキングを仕掛けます。
เดี๋ยวผมจะพยายามแฮกคืนนะครับ
援護してください。
了解。
พยายามถ่วงเวลาให้หน่อยทูบี เรื่องถ่วงเวลาเนี่ยโคตรชอบโอ๊ย เรื่องถ่วงหลังเนี่ยก็ชอบเหมือนกัน หลบหลบหลบตอนนี้เราต้องหลบก่อน อ๋อ อืออ๋อ เฮ้ยไอพวกนี้มันมันฮิวอยู่นี่หว่า เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์พวกฮิวก่อน
警告。敵の自我データによる飽和攻撃。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
速やかに破壊しない。
โอเคเราเคลียร์ไอพวกฮิวให้หมด
記憶領域に重大なダメージの懸念あり。
เพราะว่าเลือดมันจะไม่หมดสักทีนะ อืม อีกตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยเลเซอร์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  ตอนนี้เราก็วิ่งตามทางอย่างเดียวพอ รอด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 ชิวอันนี้รอดชิว เอา เฮ้ย โอเคไม่มาอีกแล้ว เสกหุ่นยนต์เพื่อไม่ฮิวตัวเองว่ะ เก็บของเฉยโอ้ยโอ้ยอย่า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  ยาอยู่ไหนอะ เออ
いや。
โอ้ลูกบอลเพลิงลูกบอลเพลิง เออกดยายากมากเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปุ่มนะคุณผู้ชมขออนุญาตเลยแม่ง เออ ไม่เป็นไรตอนนี้ เคลียร์สถานการณ์ข้างหน้าไปก่อน เออ ยิงหมด ยิงมันลูกเออ เอายิงไม่โดน ยิงไม่โดน เฮ้ยยิงข้างบนได้นี่หว่า โอ้ยตายเถอะกว่าจะพัง เฮ้ย what what อะไรวะเนี่ย หนอนไส้กรอก บิ๊กชีตไบมีบิ๊กชีตไบออกมาตีด้วย ได้ไงวะ โอเคเราเคลียร์ฮิวเหมือนเดิม เราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ให้ออกให้หมดก่อน ไม่งั้นอะ เลือดมันจะไม่มีวันหมด มันฮิวกันอยู่อะ ฮิวกันแบบไม่หยุดเลยด้วย เออ อันนี้ขึ้นแฮกเราต้องหลบให้ได้นะ บอกเลยผมบอกเลยอุ๊ยแรงแรงเราแรง จังหวะนี้แหละทำ damage ทำ damage ดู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  นายเอตีเดิน ยืนทำอะไรวะ ตีมัน จะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดนึง เอออัด damage เข้าไปเออชิเออเออดาบยันโอ้โหโดนแฮก อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก หลบหลบนี่ไงสวย แฮกคืนปะอย่างนี้แฮกคืนสำเร็จปะ อุ้ยหนอนไส้กรอก อุ้ย ไอ้หนอนหุ่นยนต์มาไงโอ้โห ว้าวว้าวว้าวชิบหายแล้ว ฮะ เฮ้ย
アンドロイドの死体を再利用して攻撃してきてる。
เอา เอาใหม่
いや、
เอาใหม่
これは
เอาใหม่
ブラックボックス信号が確認されています。
ไอ้บ้าเอ้ย
生きたまま
อืม อืม
兵器に改造されてるんです。
อืม
すぐに終わらせる。
อืม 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 อืม
いや。
ช่างมันคุณผู้ชม ผมไม่สนใจอะไรต่อไปละ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ละโอ๊ยโดนแฮกเฉยมาเดี๋ยววะ โอเค แฮกคืนไปดิ แฮกคืนไปดิจังหวะนี้เอ้ยฟันใครวะเออ อันนี้เพื่อนเราเหรออุ้ยระบบแฮกมาชุบชุบไม่ทันโดนก่อนโอเค ชุบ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 มาช่วยชุบมาช่วย นายต้องช่วยฉันแล้วล่ะเพื่อน ขอด้วยนะ อืม ขึ้นแฮกโอ้ย ขึ้นแฮกอย่างบึมอะ สุดยอดเพื่อนเพื่อนเราตีให้ยับเพื่อนเราตีให้ยับ
敵のハッキングパターンの解析が進みました。僕は相手に逆ハッキングを仕掛けます。
แฮกกลับแฮกกลับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
援護してください。
了解。
เก็บยาเฉยชิลเราชิล เราชิลอยู่แล้ว ถอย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  ถอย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  ตีหมดอ่ะโอ้ยโดนแฮกเฉย โอเค สวยครับ
警告。敵の自我データによる飽和攻撃。速やかに破壊しないと、記憶領域に重大なダメージを受けていた。
โอ้ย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 โดนทีเดียวโดนโดนหมดเลยอะ แจกยา มีแจกยา โอเค โอ้โหโดนแฮกเฉยเฮ้ยยายาโอเค อย่าเพิ่งแฮกผม โอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะตายจะตายแล้ว โอเคแล้วกินยาสมอลเอา อุ้ยหลบไม่นานถ้าโดนหนึ่งคือตายเลยอะ แย่ มาก โดดเป็นจิงโจ้ก่อน อืม ตีก่อนตอนนี้ต้องตีละ ไม่ได้ละเราต้องทำ damage แบบด่วนๆเลย มันเอาหนอนออกมาเหรอ อย่างสวยสวยไฟไหม้สวยสวยสวย ทำ damage ด่วนๆตอนตอนนี้ ด่วนๆด่วนๆเร็ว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  เอาเร็วเว้ยเอาเร็วเว้ยเจ็บไปดิ โดนแตะขาแล้วมันเจ็บใช่ไหม ไม่สนละหงฮิวอะไรเราไม่สนใจละ ชิปหายแล้วสนใจหน่อยก็ได้นะ ชิปหายแล้ว โอเคกินยาแบบสวนกระแส แฮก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 กระแสแฮก อ่านเข้าไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะจังเลย โอ้ยยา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  สวยมาก เฮ้ยเรากลับมาได้วะ ไอ้ไส้กรอก แก หลบ แบบดิจิตอลไปดิ ปุ๊บ นี่ไงเอารู้ว่าหลบกระแสจิตไม่ได้ air com air combo อุ้ยโดนแฮกโดนแฮก โดนแฮกแล้วก็ต้องมาเล่น <laughs> เกมแปดบิต โดนแฮกมาเล่นเกมแปดบิตเหมือนไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ อืมโดนหลบ เอ้าลืมเปลี่ยนอันนี้ลืมเปลี่ยนดาบ แล้วมันเซตเซตสอง โอเค วาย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 อุ้ย สวย อุ้ยตายตายอย่างนี้ตาย เธอตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว เร็ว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 อัพ ขอบคุณมาก
ポット
了解。
พอตโต
行け。
พอดยิงเลยอืมอันนี้ชื่อพอดเหรอเพิ่งโดนไปดิ นายหญิง โหยากมากนี่ผมเล่น hard หรือเปล่าเนี่ย normal ไม่ใช่เหรอ โอ้
助けてくれてありがとう。
ขอบคุณที่ช่วยนะ
あ、ハッキングのことですか。
หมายถึงเรื่องแฮกเหรอครับ
僕たちスキャナーモデルにとって
สแกนเนอร์ของรุ่นผมมันสุดยอดอยู่แล้ว
ハッキングは得意分野です。いつでも援護しますよ。
ผมช่วยตลอดอยู่แล้วล่ะครับแหมหล่อเลยนะนายเอส ขอบใจมากเพื่อน
アンドロイドたちを助けないと。
เราต้องมาช่วยพวก Android ให้หมด โอ้โหถามจริง
ダメです。回路が敵のシステムによってかろうじて生き延びていただけみたいですね。
เหมือนว่า หุ่นยนต์พวกนี้อยู่ไม่ไหวแล้วนะ เหมือนแบบว่าโดนดูด เอ่ออะไรพวกนี้ไปเยอะแล้วอ่ะ อืม ต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะ ทางนั้นอ่ะ มีแค่ทางเดียว เก็บของก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปนะ คือต้องบอกว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ยากมากนะ คือผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมมาเลือกโหมด normal มาใช่ไหม แล้วคือแม่งโคตรยากอะ มันมันเหมือนจะหมูหมูนะ
ねえ、
แต่ไม่หมูนะ
トゥービー。
何？
นี่ทูบี
あの機械生命体、なんだか不思議なことを言ってました。
หุ่นยนต์พวกนี้ มันแปลกมันพูดอะไรแปลกๆด้วยนะครับ
まるで感情が。
機械生命体に意識なんかない。
เหมือนว่าเนี่ยมี
そう言ったのはあなたよ、
ความรู้สึกด้วย หุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกหรอก
ナインエス。
そう
ฉันบอกตัวเองตลอดประจำ
ですね。
อืม จริงด้วยเนี่ยสินะ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกได้ไงล่ะ โห อยู่ด้วยกันอย่างนี้ โอเค อย่างน้อยเราก็ปราบ ไอ้พวกนั้นเรียบร้อยแล้ว มาดูซิว่าที่นี่ยังต้อนรับเราอยู่หรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
え？
ผมไม่ใช่ศัตรู พวกคุณช่วยพวกเราทุกคน
機械生命体がこんなに言葉を使えるなんて。
ผู้หุ่นยนต์พูดคำพูดอย่างนี้มาได้ด้วยเหรอ อ่า ก็คือเขาบอกว่าจะนำพาเราไปสู่ หมู่บ้านของเขาเราไปไหม รออะไรอะครับไปครับ
罠かもしれません。
อาจจะเป็น
とりあえず情報収集のために行ってみましょう。
แทร็ปนะ แต่ว่าเราก็จะลองไปเพื่อหาข้อมูล กับดัก อาจจะเป็นกับดัก อืม ไหนหมู่บ้านคุณอยู่ไหน ทางนี้เหรอ โคจิเดซิโอ คุณมีหมู่บ้านกันด้วยเหรอนึกว่ามาเดินกันทุกวันสวนสนาม โคจิเดซิโอไหนอะเอาไปไหนแล้วเฮ้ย ปีนเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยเผลอไม่ได้จะหลงอย่างเดียวเลย แต่ต้องยอมรับนะว่าเพลงเขาทำดีมากว่าไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้เป็น Game of the Year ในปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่ผมมาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมากี่ปีแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ผ่านมา ห้า หก เจ็ด แปด แปด ปีแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยลืมเก็บของ มัวแต่โม้ เอาไม่มีของนี่หว่าอะไรวะโทษโทษโทษต่อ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  ประมาณแปดปีแล้วคุณผู้ชมที่ไม่ได้เล่น บอกเลยว่าพลาดมาก ว้าว
あれは。
ああ、
อันนั้นมัน
ツービーは見たことなかったんですね。
ทูบีไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะครับ
あれは地上から
อันนั้นเป็นการส่ง supply จากโลกไปสู่ดวงจันทร์ครับผม
バンカーや月面の人類基地に向けて資材を打ち上げているんです。宇宙空間では資材も燃料もありませんから。
なるほど。
ที่อวกาศไม่มีพวก supply อะไรอย่างนี้ก็เลยต้องส่งไปตลอด ก็คือเป็นพวกเสบียง ที่ส่งขึ้นไป บนดวงจันทร์ โอเค ไหนหมู่บ้านคุณ ว่างอยู่ใส่เนี่ย
どうして機械生命体や
เฮ้ย หัว
それを作った宇宙人は
เกือบหล่น
バンカーを直接攻撃しないんだろう。もともと宇宙から来てるはずなのに。
その原因についてはいろんな議論がされているんですけど、結論は出てないんですよね。宇宙人の考えることはよくわからないです。
เอเลี่ยนเหรอนี่เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกพวกคนพวกนี้ว่าเอเลี่ยนเหรอไม่น่าใช่นะ เหมือนหุ่นยนต์มากกว่า มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ โอเคเหมือนจะลึกพอสมควรนะวิ่งเลยแล้วกันขี้เกียจเดินละไปดู Achievement unlock เฉย we await your next visit complete พวกเรารอการมาเยือนของผู้เยี่ยมเยือน เอ้ย ยกธงขาวอ่ะ ไว้อะไรวะอ่านไม่ทันเลยมัวแต่ มัวแต่ ยกธงขาวไว้แฟก
全員。
หัวหน้าหมู่บ้านครับผมมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปผมมีอะไรจะบอกผมไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณนะ
機械生命体の言うことなんて
ทูอย่าไปเชื่อนะ ไอ้พวกหุ่นยนต์พวกเนี้ย
信じちゃダメです。
ก็จริงอย่างที่คุณพูด พวกคุณอาจจะมองว่าเราเป็นศัตรูก็ได้ แต่ว่า อะไรระเบิดอยู่ข้างบนวะ ชื่อปัดเก่าเป็น ผู้นำของที่นี่ พวกเราจะอยู่กันอย่างสันติภาพ ดูรอบๆพวกคุณสิจริงหรือไม่จริง จริงก็บ้าแล้วอะไรกันระเบิดอยู่ข้างบนเมื่อกี้ฮะ โอเคนะผมเชื่อนะมีอะไรอีกไหมอะ แมวแมวแมว นี่เหรอ ว้าว หมู่บ้านใหญ่ ฟัง พี่สาวมีอะไรให้ผมช่วยไหม น้องชายหายเฉย เอ้ยน้องสาว ตามหาอีก โอเค เขาไปทะเลทรายอีก แต่เลยแล้วกู โอเค หาเด็กหายซะงั้น
妹思いのお姉さん。っていうか、機械生命体の姉妹って変な話ですね。同じ工場で作られた
อืม เหมือนพวกหุ่นยนต์ที่พูดอะไรแปลกๆนะ เกี่ยวกับเอ่อ
とかでしょうか。
พี่น้องอะไรอย่างงี้ หุ่นยนต์มีความ เอ่อ ไอ้นั่นเกี่ยวกับแบบนี้ด้วยเหรอ ไอ้นั่น เหมือนเราต้องไปทะเลทรายนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part ที่สี่นะครับผม ตอนนี้น่าจะนานพอสมควรแล้วล่ะ โอเค งั้นวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ